ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเที่ยว อืม ก็ตอนนี้อยู่บนวัดภูม่านฟ้าเข้าใจว่าน่าจะเป็นมุมที่สวยที่สุดของวัดภูม่านฟ้านะ ยามตะวันตกดินนะฮะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าพอดี จะดูตอนโพเพที่วัดภูม่านฟ้าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวรอดูดูด้วยกันครับ ก็นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะไปหมดแล้วครับเหลือรถอยู่สี่คันห้าหกคัน มีเบนซ์คันนั้นเข้ามา ก็เข้าใจว่าคนแถวนี้แหละครับเขาก็จะเป็นจิตอาสามาทำความสะอาดปราสาทหลวงปู่หินนะเพราะว่าเห็นเขา ถือ ไม้กวาดไม้ถูพื้นถือน้ำถือเครื่องฉีดไปครับ พวกนี้เขาไม่ได้จ้างก็เหมือนเรามาทำความสะอาดวัดตามบ้านเรานั่นแหละครับ อันนี้ก็อยู่สระแก้วมางานขาวดำใกล้ๆก็เลยมาเที่ยว บางคนพูดเขมรอยู่ครับ ก็แสดงว่าสระแก้วก็แดนเขมรเลย นะครับ ให้ดูมุมโพเพ ยามค่ำครับผมดูคลิปคนอื่นก็ตากแดดถ่ายเหมือนกัน ยามค่ำๆนี่ยังไม่เห็น คลิปใครมาถ่ายตอนโพเพตอนมืดจะเป็นยังไง มุมนี้สวยที่สุดนะฮะ ผมจะครึงอยู่มุมหนึ่ง รถก็เข้ามาทำความสะอาด หลวงพ่อท่านถามวันนี้อีกว่าไม่หนักเหลือสามเครื่อง <laughs> เขาเลยอายๆตอบอยู่ ไปเจออยู่นิดนึง ก็ถือว่ามีบุญอยู่หน่อยๆท่านก็ไปเดินตรวจงานนะ ตรวจงานผมไม่กล้าเดินตามนะครับเพราะว่า เป็นการรบกวนนะก็เลยไม่กล้าตามท่าน ผมเห็นระฆังมีรูสี่รูมองจากตรงนี้ผมไม่เคยเห็นผ่านมา ตกลงเป็นรูหรืออะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลงไปใกล้ๆผมจะไปสังเกตดูนะครับ อันนี้สำหรับมุมข้างบนก็ สวยสุดอยู่ประมาณนี้ละมั้งเนาะครับ ก็ ก็คงจะลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวลงไปเดินดูข้างล่างก่อนมืดแป๊บหนึ่งจะได้อีกคลิปหนึ่งยามโพเพว่าจะสวยงามขนาดไหน ฮะสำหรับข้างบนก็คงพอแค่นี้ นะที่ผมลงมาเมื่อสักครู่จากมุมบน ก็ไม่สูงกว่ากันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลงไปเดินสวนข้างล่าง ยามโพเพจะสวยขนาดไหน มีคนบอกว่าเวียนหัว ผมเอากล้องไปเร็วอ่ะ อันนี้ลองถ่ายแบบช้าแล้วนะครับ พี่ๆก็มาถ่ายไม่ลง Facebook ก็ YouTube เหมือนกันแหละ เนี่ยขึ้นมาละ นี่สวนนะครับ ผมมองลงมาจากข้างบนผมนึกว่าระฆังเป็นรูสี่รู <laughs> ระฆังสวรรค์นะ ไม่ไม่ไม่ใช่รูครับเป็นปิดทองไว้ อยู่อยู่ข้างบนทำไมมองเห็นสี่ สี่รู แต่พอมาข้างล่างเห็นสองรู อันนี้เป็นระฆังสวรรค์นะบอกว่า เมืองสีหานคร สิงสิง ยิงสิงหานคร นะ อันนี้ก็ข้างในคงจะไม่เดินเข้าไปแล้วนะครับ ให้ดูข้างนอก คร่าวๆลวกๆ <laughs> บอกว่าห้ามเดินพี่สวัสดีครับ
เอ๊ะพี่ใช่ คนที่อยู่ใน YouTube หรือเปล่า
ใช่ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
อ๋อ
พี่ทำช่องไหม
ผมไม่ได้ทำ
อ๋อเหรอครับ
ไม่ได้ทำหรอก
เหรอ
ผมถ่ายเป็นแบบมือสมัครเล่น
ครับ
ครับครับ
อยู่ไหนครับพี่
อยู่อยุธยาครับ
โหนี่มีมาเที่ยวหรือมาอะไร
มาผมมาธุระที่อำเภอบัวใหญ่โคราชแล้วก็
ก็เลยเลย
เลยมาไหว้ที่นี่ก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับอยุธยา
อ๋อ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ผมมาสี่ครั้งแล้วเดี๋ยวจะไปบุญบั้งไฟพนมไพรก็เลยผ่าน
อ๋อ อ๋อผมเคยดูคลิปของพี่อยู่ ที่ว่า เที่ยวเที่ยวเดือนละ สามสี่ครั้งอ่ะใช่ไหม
ใช่ฮะ
เออ
รวมทั้งทางคาสิโนเดือนเดือนละครั้ง
เออ
นะทางนี้ทางหนึ่งก็ สิบวันก็เที่ยว สิบวันก็เล่นเปตองประมาณนั้นน่ะ
เออ เหรอพี่ไปอย่างนั้นตลอดเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ เออผมผมเคยดูคลิปพี่แต่ ผมว่าผมไม่เห็นหน้านะในคลิปพี่อะผมไม่เห็นหน้า
อันนี้ก็ไม่เห็นหน้าสักคลิปเลยวันนี้ <laughs> เขามีคนบอกว่าเขาไม่เขาไม่ได้ไม่ดูหน้าคนนะยังกับหล่อนักหนาเขาคอมเมนต์มา
เหรอ
ฝากกดติดตามด้วยนะพี่
ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้ทั้งเฟซทั้ง YouTube แล้วครับ
ไม่ไม่แน่ใจว่าผมกดติดตามไปหรือยังเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีครับ
ครับ กดระฆังตัวบนนั่นแหละ
ครับครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะ
ครับครับขอบคุณครับ
<laughs> อยุธยา อันนี้เขามีจิตอาสามาทำความสะอาดนะครับ ในองค์ตัวปราสาทปิดแล้วนะครับ เข้าไปข้างหน้าเนี่ย นี่เขาก็ทำความสะอาดที่แท่นบูชาเป็น เป็นคู่สามีภรรยานะนี่เนี่ยเขาก็จะเช็ดแค่กระจกประมาณนั้น แต่ตอนนี้มีกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะ เขาก็จะไปเช็ดแค่กระจกอะไรประมาณนั้น โอ้มุมนี้ก็สวย ขอสักภาพเถอะ ตอนนี้จับภาพในตัวได้แล้วนะครับ ไม่ต้องออกจากวิดีโอไปถ่ายภาพ โอ้ยมุมกลางตอนเย็นนี้สวยงามจริงๆไม่อยาก ทิ้งไปเลยนะพี่น้อง ให้ดูให้ดูข้างหน้านะครับ นี่ก็อีกจุดหนึ่ง พวกสายแก้วกลับแล้ว อยู่ จะไม่เข้าไปข้างในแล้วนะครับ จะวาบให้ดูแต่ด้านหน้านี่ฮะ ทำไมทะเบียนราชบุรีมาจากสระแก้วเขามางานขาวดำ เกียรติศักดิ์เลี่ยงลือรู้กันทั่วประเทศแล้วครับวัดภูม่านฟ้า มาจากทุกที่ใครมาใกล้ก็ได้แวะมาดู เมื่อกี้ อยุธยา มาที่บัวใหญ่ยังเลยมาเลยเห็นบ่ ก็รู้กันผ่านสื่ออย่างนี้แหละครับ YouTube เท่าที่ดูแล้ว วันนี้เอาสักคุ้มเลยฮะ สามชั่วโมงอยู่นี่ รอถ่ายเนี่ยตอนเย็นไม่เคยมา ยามเย็นทุกทีก็เลย ได้จุดยามเย็นก็สวยงาม มุมนี้สวยผมก็จะจับภาพเอาเหมือนกัน อืม ตรงนี้แบตจะหมดนะครับพี่น้อง หมดไม่ได้ครับ หมดไม่ได้ ช่วงเวลาสำคัญ มุมนี้สวยมาก ยามตะวันตกครับ นี่ครับก็มีคนมาทำความสะอาด ปราสาทหลวงปู่หินแต่ข้างในปิดแล้วนะครับ เป็นคนนอกที่มาช่วยทำความสะอาด ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ ก็คงจะดูแลผ่านกล้องประมาณนั้น อย่างผมยืนถ่ายคลิปถ่ายอะไรนี่ก็เห็นแล้วนะครับ มีคนเห็นมีคนดูกล้องอยู่ จะให้ดูเพราะว่า มันโอกาส จะได้มายามเย็นอย่างนี้ อาจจะไม่มีไม่มากหรืออาจจะไม่ได้มาประมาณนั้นนี่ครับแสงสวยมากครับ เป็นแสงที่สวยมาก อันนี้ก็มีคน มาทำความสะอาดนะครับจิตอาสามาทำบุญนะ ไม่ได้จ้างนะครับมาเอง รุ่นนี้ขี่รถเบนซ์มานะครับ มาทำความสะอาด ที่ก็คงอยู่แถวๆนี้ โอ้แดงแสงสวยมากไง งามหลายแสง ก็มีแผ่นตัด หลายอย่างหลายสี โอ้สีสวยมาก แสงสวยมากยามนี้ จะจับภาพเอาพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ จุดไหนสวย จะไม่ตามไปจับ ข้างนอก นี่ครับ พอเข้ากล้องมาสวยมาก กล้องสามตัวนี้สีไม่เหมือนกันเลย อันหนึ่งเริ่มมืดแล้ว ยังสว่าง <laughs> ยามพบค่ำ ที่วัดภูม่านฟ้า สวยครับ มุมนี้ก็สวยมาก วางรูปให้วิ่ง สามร้อยหกสิบองศา อาจจะไม่เดินเดินแถมท้ายแป๊บหนึ่งนะครับ พระพุทธรูป สวยครับ โอ้ยามโดนแสงตอนเย็นเข้ากล้องมาสวยมาก สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเมื่อสักครู่เจอพี่คนหนึ่งเขามาจากอยุธยา ก็ มีเยอะอยู่ครับ ถ้าเข้าไปดูใน ไลน์ก็ มีดูแต่ไม่เขาไม่ได้ติดตามก็ผ่าน หน้า YouTube ไปอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะดูนะ เห็นข้างบนปราสาท เริ่มติดไฟเลยนะครับ เออ ใช่เพราะพ่อก็ไม่ได้สังเกตละมีสปอตไลท์ส่องขึ้นสู่ยอด ยอดปราสาทนะครับ ไม่รู้ปราสาทตรงอื่นมีหรือเปล่าทางด้านในมี แต่ก็คงจะไม่ได้เน้นใส่ให้สวยงามแล้วมั้งครับเท่าที่ดู เห็นแล้ว เหมือนทางเหนือวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ เวลาอย่างเงี้ยคนยิ่งเข้าไปเที่ยวเยอะเพราะว่า ให้เวลาน้อยเกินไปปิดสองทุ่ม พอเย็นลงเขาติดไฟหลากสีสันแต่งให้เข้ากับ เงาของต้นไม้เข้ากับสวนสวยงามมากแต่เขา ให้เวลาคนน้อยเกินไปนะครับ ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณสำหรับ คลิปนี้ก็คง ลาจากจากลาเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ